สวัสดีค่ะก็พบกับรายการขอพื้นที่อวยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็ดีวันนี้ขออวยไว้ก่อน วันนี้ก็จะมา reaction เพลง
Bon Voyage นะคะของ YooA Oh My Girl ค่ะ <laughs> ก็ Bon Voyage เป็น อยากจะพูดนิดนึงว่ามันเป็นภาษาฝรั่งเศส แบบเอาไว้ใช้พูดอวยพรในการเดินทางประมาณว่าแบบ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพอะไรประมาณนี้นะ
นี่ก็เดี๋ยววันนี้ก็ไปชม reaction กันเลย ไปเปิด ดังไปหรือเปล่า อ่ะ โทษ
สีหัวแดงแล้วก็แดง
อยู่อาเดินทางใช่ไหม เดินทางไปไหน
แดงแป๊ด
โอ้แดงทั้ง <laughs> แดงหมดเลย มีหมาป่า
แน่ใจว่าหมาป่า
มันคืออะไรไซบีเรียนฮัสกี้เหรอ
แบบ หมาป่าตอนแรกแบบเห็นแค่เท้านึกว่าแบบอาจจะเป็นสิงโตอะไรเงี้ย
อ๋อ เปลี่ยน feel ไวมากคุณพี่
어느 날 난 조금 낯선 곳에 눈 을 떴 지.
น่ารักจังเลย
온몸엔 부드러운 털이 자라나고 머리엔 반짝이는 뿔이 돋아나는 그런 꽃, 이상한 꽃. 들어봐, 고운 새들의 저 노랫소리 느껴봐. 맨발에 닿는 풀의 싱그럼. 지금 난 태어나서 가장 자유로운 춤을 춰. 나 춤을 춰. 나는 찾아가려 해 신비로운 꿈. 서로 눈을 맞출 때 푸르르던 숨 가장 높은 절벽에 올 라가 소 리쳐.
สีสวยจัง
멀리 세상 저편에 날 기다리는 숲. Blue sky 점점 짙어지는 하늘을 봐. 보름달 아래 모여드는 반딧불이 오래전
มีปีกด้วย
설레었 던 오늘 크리스마스처럼 눈부셔 참 눈부셔.
โคตรเท่
길을 잃으면 키가 큰 나무에게 물어야지. 그 들은
น่ารักจัง
언제나 멋진 답을 알고 있어. 이제 난 가장 나다운 게 무엇인지 알 겠어.
หืม
잘 알겠어.
เอฟเฟกต์ตรงปีกคือแบบ
나는 찾아가 려 해.
อย่างดี
신비로운 꿈. 서로 눈을 맞출 때 푸르르던 숲
หืม
가장 높은 절벽에 올라가 소리쳐 멀리 세상 저편에 날 기다리는 숲. 나는 찾아가 려 해.
ว้าว
신비로운 꿈. 멀리 세상 저편에 날 기다리는 숲. I wanna be with you.
คือไงอะเป็นเจ้าแห่งป่าเหรอ
ไม่เข้าใจเลยสักนิดเดียว <laughs> ไม่ค่อยเข้าใจ
ไม่เข้าใจ
MV อ่ะแบบงงเหมือนกัน
เป็นพวกตีความไม่เก่ง
อืม
แล้วแบบยิ่ง MV ทำแบบมีอะไรแฝงอะไรเงี้ย
ก็คือ
แล้วรวมกับการที่แบบว่าเราไม่รู้ว่าเนื้อเพลงอ่ะมันแปลว่าอะไร
ใช่มันเลยยิ่งไม่รู้เข้าไปใหญ่
ใช่
<laughs> ก็จากที่ดูนี่ดูใช่ปะ MV แล้วก็เนื้อเพลงท่อนสุดท้ายที่แปลออกแค่ท่อนเดียว <laughs> คืออะไรนะ
I wanna be with you
แปลว่า
แปลว่าฉันอยากจะอยู่กับคุณ
คอยอยู่ข้างๆคุณอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
เออ อืม
ก็เลยแล้วดูจาก MV ก็เลยแบบนี่ตีความหมายไว้ว่าเป็นเหมือนแบบจะอยู่ข้างๆทุกการเติบโตของอะไรสักอย่างแบบเหมือนจะไม่เหมือนเราอยากดูเอ้ยคอยอยู่เขาไปทุกๆช่วงการเจริญเติบโตเงี้ยคอยดูเขาประสบความสำเร็จอะไรประมาณนั้น
อืม
นี่ตีความแบบนั้นนะอืม
แต่แบบไอฉากที่แบบเจอหมาแต่แล้วสุดท้ายก็แบบน้ำตาบานนี้ก็ไม่เข้าใจดี <laughs> อาจจะแบบว่าแบบเคยอยู่กับหมาหรือเปล่า
ถ้าอิงจากเมาคีอ่ะ ถ้าอิงจากเมาคีใช่ป่ะ
อืม
คือหมาป่าเลี้ยงมาแต่เด็กอ่ะ
เออ
นึกออกใช่ป่ะแล้วเหมือนฉากนั้นที่เจอก็คือเหมือนแบบมาดูรูปเติบโตแล้วหรือเปล่า
เออ
แบบฉันได้เติบโตสู่โลกกว้างอะไรเงี้ย
อ๋อ
เดา <laughs> เดาล้วนๆเมาคีอาจจะเป็นไปได้หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้มั่ว
เมาคลีล่าสัตว์ อืม
แต่ว่าเดาจากที่เห็นนะ
อืม พูดถึงอะไรดีพูดถึงเพลงไหม
มัน feel แบบ ท่องเที่ยวมากๆถ้าด
ทรัมู
พวก vlog อะไรเงี้ย จะเป็นเพลงมันจะเป็น feel เนี้ยเลยอ่ะ
อืม
อืม อ่ะ
ใช่ ก็นั้นแหละ
อืม
ก็ไม่ <laughs> ก็คิดเหมือนกันแล้วก็เลยแบบ มันแบบ มันพูดเพิ่มเติมไม่ได้นึกออกไหม <laughs> เพราะมันคิดเหมือนกันนะ
โอเคโอเคโอเค YOOA ก็คือเสียงใส มาก
ปกติ
แบบดื้อ มีฉากหนึ่งที่แบบแอบตกใจ <laughs> กระดู
อ๋อที่เป็นปีกที่แบบถ่ายข้างหลังคือแบบผอมมาก
กน้องคือแบบ ผอมมาก
อืม
นี่ชอบ เอฟเฟกต์ปีกผีเสื้อมากเลยนะ
ใช่วิทำสวยมากแบบทำแบบแบบปุ๊บแล้วก็ค่อย
ดีมากชอบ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  การแต่งหน้า อะไรเงี้ย costume นี่ว่าดีนะ
ๆอืม
เข้ากับเพลงดูเป็นจุดเด่น
แต่งให้เข้ากับสีผมด้วยแหละแบบโทนส้ม
เอาจริง สี costume กับสีผมนี่คือแบบ เหมาะสมกับฉากมากเลยนะ
มันแบบว่าตัดเชื้อ
อืมใช่
สีตัดแล้วมันแบบดูเด่นขึ้นมา
ใช่
อืม
คือถึงแม้จะถ่ายไกลเราก็ยังรู้ว่าเออเนี่ย YOOA อย่างนี้
อืม
นี่ชอบสี MV เหมือนกันนะสวยดี
อืมแต่งสีสวยอยู่
นั่นแหละ YOOA สวยค่ะ อย่าลืมติดตาม Oh My Girl <laughs> ทั้งหมดก็
เป็นความเห็น
เป็นความคิดเห็นของพวกเรานะคะ
ใช่
ก็ดู MV ได้ที่
ตรงนี้ค่ะ
แล้วก็ถ้าอยากติดตามพวกเราก็ติดตามนี้ค่ะ ติดตามพวกเราแล้วก็อย่าลืมติดตามน้องๆ Oh My Girl ด้วยนะคะ
ใช่
บ๊ายบาย